ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เอริค เทน ฮากฝูงผีคว้าคลีนชีทสำเร็จ เทนฮากแสดงความพอใจเกมรับของทีมที่เล่นได้อย่างแข็งแกร่งมากขึ้น และสามารถบุกมาคว้าคลีนชีทไปจากสิงห์ผงาดได้ แม้รวมแล้วผีแดงจะไม่ชนะเลย ตลอด 5 นัดหลังของทุกรายการ ผมคิดว่ามันเป็นคลีนชีทนัดที่ 4 ในซีซั่นนี้ คุณเห็นได้เลยว่าเรามีการประสานงานกันที่ดีและร่วมแรงร่วมใจกัน มีคาแรคเตอร์ที่ดีและมีทีมสปิริตตลอดจนความทุ่มเทและความยืดหยุ่นเทนฮากเปิดปาก เราเกือบคว้าโอกาสได้เมื่อคุณตั้งรับได้แบบนี้ และหากมีโชคสักหน่อย ท้ายเกมพวกเขามีโอกาสสำคัญ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นโอกาสครั้งเดียวเท่านั้น เราสร้างโอกาสได้และไม่เปิดโอกาสให้พวกเขามากนัก เรายิงบอลชนคานรวมทั้งโอกาสจากแรชฟอร์ด แต่ทั้งสองทีมมีความสมดุลอย่างแท้จริง เกมกับปอร์โตเราสร้างโอกาสได้อย่างยอดเยี่ยม มันเป็นไปด้วยดีใน 25 นาทีแรก เช่นกับเกมบู๊กับพาเลสในแง่ของการครองบอลเราทำได้ดีแต่วันนี้เราสร้างโอกาสได้ไม่มากนัก เพราะเราต้องเล่นกับทีมที่ดี เราสร้างโอกาสได้มากใน 7 เกมของเรา แต่เราต้องก้าวไปอีกระดับให้ได้ เราพิจารณาส่งฮอยลุนลงเล่น เขายังไม่ฟิตเต็มร้อย ผมประทับใจแรชฟอร์ดและการ์นาโช รวมทั้งอันโตนี่ช่วงท้ายเกมด้วย ขณะเดียวกันเทนฮากยอมรับว่าเปลี่ยนแรชฟอร์ดออกเพราะเกรงจะได้ใบแดงหลังกองหน้าคนสำคัญทำฟาวล์อีกหน ทั้งที่เพิ่งได้ใบเหลืองไปเมื่อไม่นาน ใช่มันเป็นเหตุผลหนึ่ง มันเป็นการทำฟาวล์อีกหน ซึ่งอาจจะโดนไล่ออก เราไม่สามารถเสี่ยงได้สำหรับอาการบาดเจ็บของแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่ต้องออกจากสนามก่อนเริ่มครึ่งหลัง กุนซือดัตเอ่ยว่าเขารู้สึกไม่ดีหลังจบครึ่งแรก ดังนั้นผมจึงต้องเปลี่ยนเขาออก เราเปลี่ยนมาซาอุยออกด้วย พรุ่งนี้เราจะตรวจเช็ค เรารู้ว่าตอนนี้เราขาดแคลนประตู มันไม่ใช่การออกสตาร์ทที่ดี เราต้องยกระดับให้ได้ มันเป็นจุดที่เราต้องปรับปรุง แต่เราได้4คลีนชีทมันเป็นเรื่องดีเพราะเราตั้งรับได้อย่างเหมาะสม เราผ่าน2เกมเยือนที่ยากมาได้ เราเล่นกันเป็นทีม เราแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นที่เรามี เราเสีย3ประตูให้สเปอร์ เพราะเรามี10คน เราได้4คลีนชีทซึ่งบอกคุณว่าเรามาถูกทาง เราพัฒนาเกมรับและเราพัฒนาการครองบอล แต่เรายังต้องพัฒนาจังหวะสุดท้าย สุดท้ายแล้วเทนฮากเอ่ยถึงช่วงเบรกเกมทีมชาติว่ามันไม่เคยดี คุณต้องการเล่นต่อ คุณเห็นได้ว่าเรากำลังพัฒนา แต่ตอนนี้นักเตะต้องผละไปแล้ว ทุกสโมสรต้องจัดการกับเรื่องนี้ เอริค เทนฮากแย้มจ่อถกบอร์ดผีตามปกติ เกมที่วิลล่าพาร์คเซอร์จิมแรดคลิฟเจ้าของร่วมเดินทางมาชมเกมด้วย จากที่สื่อเผยเอาไว้ก่อนหน้านี้ว่ากลุ่มอินออสมีกำหนดประชุมใหญ่กันในลอนดอนสัปดาห์หน้า ซึ่งเชื่อว่าจะเป็นการพิจารณาถึงอนาคตของผู้จัดการทีม ชาวเมืองกังหันลม ต่อกรณีดังกล่าวเทนฮากเอ่ยกับ BBC หลังเกมที่วิลล่าพาร์คว่าผมไม่มีความคิดเป็นอย่างอื่นเพราะหากเป็นอย่างนั้นพวกเขาสมควรบอกกับผมเราสื่อสารกันอย่างเปิดเผยและโปร่งใส ผมคุยกับพวกเขาอย่างต่อเนื่องหลังจบเกมนี้ผมต้องทำงานของผมด้วยการคุยกับนักเตะและออกมาตอบคำถามคุณเราคุยกันเสมอทุกสัปดาห์ผมอยากจะบอกว่าเราคุยกันทุกวันดังนั้นผมจึงคาดว่าผมจะคุยกับพวกเขาทั้งนี้หลังพ้นช่วงเบรกเกมทีมชาติแมนยูไนเต็ดจะเปิดบ้านต้อนรับเบรนท์ฟอร์ดวันที่ 19 ตุลาคมซึ่งน่าจับตามองอย่างยิ่งว่าผีแดงจะเปลี่ยนผู้จัดการทีมก่อนเกมต่อไปหรือเปล่า จอห์นนี่ อีแวนภูมิใจช่วยผีแบ่งแต้มสิงห์ผงาดอีแวนส์กองหลังวัย 36 ปีถูกเอริค เทนฮากส่งลงเล่นเป็นตัวจริงกับวิลล่าอย่างน่าเซอร์ไพรส์และกลายเป็น Man of the Match ที่ทำให้ผีแดงคว้า1แต้มสำคัญไปจากทีมลูกหนังในแถบมิดแลนด์ได้เราได้1แต้มจากทีมที่ดีนอกบ้านเกมก่อนหน้านี้เราเสีย3ประตูเราต้องการทำให้เกมรับแน่นขึ้นและเรารอโอกาสของเราซึ่งอาจเป็นเกมโต้กลับและเราเกือบได้ประตูในท้ายที่สุดอีแวนส์เอ่ย ต้องให้ความเป็นธรรมกับวิลล่าด้วยพวกเขามีนักเตะที่ดีและคุณไม่มีทางรู้สึกสบายใจได้คุณต้องพร้อมตลอดเวลาผมยังรู้สึกว่าเล่นได้เหมือนที่ผมเคยเล่นได้ผมยังรู้สึกว่ามีสปีดที่ช่วยทำให้ผมเอาตัวรอดได้ เอริค เทนฮากบอกกับผมหลังจบเกมก่อนหน้านี้ว่าผมจะได้เล่นเกมนี้แม้แต่เกมกับปอร์โต้ผมก็ไม่คาดว่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีเซนเตอร์ฮาล์ฟ2รายลงเล่นเป็นตัวสำรองนับเป็นเกียรติเช่นเดิมที่ได้เล่นให้กับสโมสรนี้มันเต็มไปด้วยความกดดันมันเป็นส่วนหนึ่งของเกมคุณเห็นได้หลังจบเกมว่าแฟนๆยังสนับสนุนทีมพวกเขาทำแบบนี้มานานหลายปีเป็นเรื่องดีสำหรับเอริค เทนฮากที่ได้เห็นสิ่งนี้คุณเห็นได้ว่าทุกคนวิ่งกันทั่วสนามเพื่อคว้าผลลัพธ์ที่ดีเป็นเรื่องสำคัญที่ได้แสดงให้เห็นถึงสปิริตในทีมทุกคนต่อสู้อย่างหนักมันน่าปลื้มที่ได้เห็นสิ่งนี้คุณไม่มีทางมีนักเตะครบทีมตลอดซีซั่นมันสำคัญที่ทุกคนต้องพร้อมลงเล่น ต่อกรณีข่าวลือเทนฮากจอโดนปลดอีแวนเอ่ยว่ามันส่งผลกระทบต่อนักเตะมันอยู่ในใจของเราเช่นกันผมคิดว่าเมื่อคุณมีประสบการณ์มากขึ้นในอาชีพเหมือนผมผมต้องทำให้แน่ใจว่าผมพร้อมทุ่มเททุกอย่างให้ทีม ต่างจากอดีตเยอะสโคจวกแผงกองหน้าแมนยูสุดเลวร้ายพอสโคตำนานกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวว่ากองหน้าคือจุดที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดของทัพปีศาจแดงในชุดนี้หลังจากทีมของกุนซือเอริค เทนฮากออกไปเสมอกับแอสตันวิลล่า 0-0 สโคเผยว่าที่หนักเป็นพิเศษคือกองหน้าผมไม่คิดว่าเรามีกองหน้าที่เก่งๆเลยลองนึกถึงทีมชุดที่เคยประสบความสำเร็จมากที่สุดสิพวกเขามีศักยภาพที่จะทำประตูได้แบบเป็นกอบเป็นกำแล้วตอนนี้เราทำประตูได้ดีแค่ไหนคำตอบคือแค่5ลูกจาก7เกม เราเคยมีกองหน้า3หรือ4คนที่สามารถยิงได้ถึงหลัก20ลูกดังนั้นคุณเลยคาดหวังได้ว่าทีมจะยิงได้80ลูกต่อ1ฤดูกาลแต่ตอนนี้ผมมองไม่เห็นเลยว่าจะมีกองหน้าคนไหนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ทำแบบนั้นได้ จริงอยู่ว่าฮอยลุนทำผลงานได้โอเคแต่เขาจะยิงได้20ลูกหรือเปล่าผมไม่เชื่อว่าเขาจะทำแบบนั้นได้แล้วเซิร์กเซ่ล่ะเขาเป็นนักเตะประเภทเบอร์9หรือเบอร์10เขาจะยิงได้20ลูกงั้นเหรอผมคิดว่าเขาก็คงทำไม่ได้เหมือนกัน ผมคิดว่าทุกวันนี้พวกเขาพึ่งพากับสิ่งที่เรียกว่าความหวังมากกว่าคุณภาพที่ผ่านการพิสูจน์แล้วและพวกเขาก็ใช้เงินไปเยอะมากๆด้วยพวกเขาใช้เงินไปเยอะสุดๆแต่บางคนกลับไม่ได้ลงเล่นด้วยซ้ำคุณเคยคิดว่าอูการ์เต้จะเข้ามาเปลี่ยนแนวทางการเล่นในแผงมิดฟิลด์ได้แต่เทนฮากก็ไม่ได้ใช้งานเขา เดอ ลิกต์มีค่าตัว50ล้านปอนด์แต่เขาก็ไม่ได้ส่งเขาเป็นตัวจริงเหมือนกันจอห์นนี่อีแวนที่มีอายุ36ปีได้ลงเล่นแทนเขาและลองนึกตามนะว่ามาร์ติเนซซึ่งเป็นคนที่เทนฮากหนีบมาอยู่กับทีมเองจะรู้สึกยังไงจอห์นนี่อีแวนได้ลงเล่นแม็กควายได้เป็นตัวจริงแถมลินเดเลิฟยังถูกเลือกก่อนหน้าเขาอีกหมายถึงการได้ลงเป็นตัวสำรองในเกมกับวิลล่าการเสริมทัพมันเละตุ้มเป๊ะสุดๆ ละอายไหมดิมิทาเบอร์บาตอฟตำนานกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจวกแข้งรุ่นน้องปีศาจแดงที่โชว์ฟอร์มได้น่าผิดหวังในแมตช์เสมอแอสตันวิลล่า 0-0 เกมรับถือว่าเหนียวแน่นโดยเฉพาะจอห์นนี่อีแวนที่มีส่วนสำคัญในการช่วยทำให้แผงกองหลังเรดเดวิลแข็งแกร่งขึ้นและมีบางจังหวะที่ช่วยเซฟไม่ให้ทีมต้องตกอยู่ในสถานการณ์ยากลำบากด้วยเหตุนี้ทำให้ดาวเตะวัย 36 ปีได้รับเลือกเป็น Man of the Match เบอร์บาตอฟซึ่งเคยเล่นให้กับแมนยูในช่วงระหว่างปี 2008 ถึง 2012 ออกโรงเฉ่งนักเตะผีแดงที่ขาดความทุ่มเทซึ่งสวนทางกับอีแวนที่แม้อายุเยอะแล้วแต่ยังสู้ทุกจังหวะเพื่อทีมผมพยายามที่จะหาคำพูดที่เหมาะสมทุกคนที่อยู่ในสนามควรจะละอายใจเพราะจอห์นนี่อีแวนคว้า Man of the Match ในวัย 36 ปี พวกเขาเป็นนักเตะที่ยังหนุ่มยังแน่นพวกเขาต้องหัดสังเกตและหวังว่าจะทำได้ดีขึ้นกว่านี้เสียงวิจารณ์คงจะมีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเพราะยูไนเต็ดต้องการชนะเพื่อเก็บคะแนนเพิ่มตอนนี้พวกเขาหล่นไปอยู่อันดับ 14 ซึ่งมันน่าเหลือเชื่อมากๆสิ่งเดียวที่ต้องแก้ไขคือการคว้าแต้มซึ่งด้วยแนวทางการเล่นที่พวกเขาเล่นอยู่ในตอนนี้มันเป็นเรื่องยากที่จะทำได้ตำนานกองหน้าทีมชาติบัลแกเรียวัย 43 ปีกล่าวทิ้งท้าย แฮร์รี่แม็กควายกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาการไม่ดีนักหลังได้รับบาดเจ็บนัดเสมอแอสตันวิลล่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาช่วงท้ายครึ่งแรกแม็กควายดูเหมือนมีอาการเจ็บที่น่องทำให้ครึ่งหลังเทนฮากต้องเปลี่ยนตัวออกให้มัตไทลิกลงสนามแทน อาการเจ็บของกองหลังทีมชาติอังกฤษสร้างความกังวลให้กับแฟนบอลปีศาจแดงไม่น้อยเพราะหลังจบเกมเจ้าตัวเดินกระเพกพร้อมสวมรองเท้าป้องกันขณะเดินไปขึ้นบัสของทีมเพื่อกลับแมนเชสเตอร์แนวรับประสบการณ์สูงเคยเจ็บที่น่องมาแล้วในช่วงปลายฤดูกาลที่แล้วทำให้เขาลงสนามในนัดชิงชนะเลิศ FA ครับที่ทีมเอาชนะแมนซิตี้นอกจากแม็กไกวร์แล้วนุสแซมมาซาอุยกองหลังอีกรายก็ถูกเปลี่ยนออกช่วงพักครึ่งเนื่องจากสภาพร่างกายไม่เต็มร้อยเทนฮากกล่าวถึงทั้งคู่ว่าเราต้องเอาพวกเขาออกตอนพักครึ่งวันจันทร์นี้เราจะมาดูว่าผลการตรวจเป็นอย่างไรสำหรับแมนเต็ดมีปัญหากองหลังเจ็บอยู่แล้วหลายคนไม่ว่าจะเป็นเลนี่ โยโรไทเลอร์มาเลเซียและลุคชอส่วนรายของแม็กควายจะได้พักฟื้นในช่วงเบรกทีมชาติอย่างเต็มที่เพราะไม่ถูกเรียกตัวติดทีมชาติอังกฤษของกุนซือลีคาสลี เทนฮากโชว์เหนือแมนยูเจ้าวิลล่ากับปัญหาเรื่องเดิมๆ ขอขอบคุณบทความจากบอบู ก่อนอื่นขอสาบานนะครับว่าถึงแม้ผมอยากให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งผู้จัดการทีมแมนยูมากขนาดไหน ผมก็ไม่ได้เชียร์ให้ทีมตัวเองพ่ายแพ้ แต่ในขณะเดียวกันผมก็มั่นใจในระดับหนึ่งว่าแมนยูจะบุกไปเอาชนะแอสตันวิลล่าไม่สำเร็จ ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ 1. เอริค เทนฮากจัดตัวแบบเหนือชั้นจนคู่แข่งคาดไม่ถึง โดยการ drop คู่เซนเตอร์ฮาฟอย่างมัตไทเดลิกกับลิสโดมาติเนสแล้วส่งแฮร์รี่แม็กไกวร์กับจอห์นนี่อีแวนลงไปเล่นแทน ผมไม่เห็นด้วยนะครับ เพราะจะดีจะร้ายอย่างไร คุณควรหาคู่ปราการหลังที่เหมาะสมกันที่สุดให้เจอ และพยายามใช้อย่างต่อเนื่อง ถ้าไม่เจ็บหรือฟอร์มไม่แย่จริงๆ อย่าไปเปลี่ยน เพราะทีมที่สลับคู่เซนเตอร์ไปมา จนหาคู่ที่มั่นคงที่สุดไม่เจอ จะไม่มีทางประสบความสำเร็จ ยกเว้นคุณเป็นกุนซือระดับ GOAT อย่างเป๊ปกวาร์ดิโอลาจัดทีมแปลกๆแบบนี้ ถ้าผลงานออกมาใช้ไหลก็รอดตัวไป แต่ถ้าทะลึ่งแพ้ขึ้นมา คุณก็จะถูกเครื่องตัดหญ้ายัดเข้าไปทางรูทวารหนัก 2. เมื่อเกมผ่านไปประมาณ 15 นาทียอมรับว่าผิดคาดเล็กน้อยที่เกมของแมนยูไม่ได้เป็นรองอย่างที่คิดเอาไว้ในตอนแรก สิ่งที่เห็นคือแอสตันวิลล่าไม่กล้าโหมเกมรุกใส่แบบเต็มตัวแถมยังเล่นกันด้วยความระมัดระวัง 3. เมื่อรูปเกมไม่ได้เป็นรองเกมรับเหนียวแน่นแล้ว ทีนี้มาดูเกมรุกของแมนเต็ดบ้าง สิ่งที่เห็นคือเหมือนเดิม เข้าใจไหมครับ เหมือนเดิม คือไม่มีความน่ากลัวสักเท่าไหร่ 4. หลังจากทุบไข่กันไม่แตกในครึ่งแรก สังเกตว่าทีมของเฮียเลี้ยงพยายามเร่งจังหวะเกมรุกกันมากขึ้น พลางครองบอลบุกใส่ผู้มาเยือนได้มากกว่าทว่าก็ยังเน้นความรัดกุมอยู่ในที ไม่กล้าโหมกระหน่ำแบบเอาตาย 5. สุดท้ายก็ได้ผลการแข่งขันที่ต้องการสมใจนึกบางลำพู คือไม่แพ้แถมไม่เสียประตูซะด้วย ว้าว ทุกคนในสนามควรจะละอายใจนะที่จอห์นนี่อีแวนคว้าตำแหน่ง Man of the Match บนวัย 36 ขวบ motherfucker หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ